<coughs> วันนี้ก็เข้าอยู่กับ Skibidi Toilet ตอนที่ 60 กันนะครับ ไปดูกัน เฮ้ย อะไรอ่ะ เปิดมาอะไรเพื่อน เฮ้ย UFO เว้ย เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ย เหมือนบอกแผนการอ่ะ บอกแผนการให้ฟังนี่ว่า เฮ้ย อะไรอ่ะ เอ้า ทำไมจู่ๆมันทำร้ายพวกเดียวกันเองอ่ะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่านี่มันเป็นฝั่งของ Cameraman อ่ะ ไซเอนอย่าบอกนะไซเอนเหลี่ยมอ่ะ อ๋อ เออ ทำไงดีอะเพื่อน ลาก่อนนะ เอ้า อ้าว ได้เวลาถ่าย Cameraman อัดแล้วล่ะ จากการดูอีกรอบนะครับก็คือแบบ เปิดมาฉากแรกนะครับ เราจะเห็น Cameraman ที่กำลังคุยกำลัง เฝ้าสังเกตการอยู่นะฮะ ผมไม่เห็นดาวพระภูมิเลยอ่ะ เฮ้ย แล้วก็ไอลีกอ่ะ มันอยู่ตรงหน้าของไททันของไอจีแมนอะแต่ว่าเราไม่ได้น่าจะเป็นเรา น่าเป็น POV ของ UFO นะ อันนี้อ่ะมันจับทำไมอ่ะ มันจับทำไมอ่ะ ผมยังไม่รู้เลยอ่ะ อยากรู้จริงๆอ่ะ อ่ะก็ไซแอนก็โผล่มานะฮะ จะสังเกตได้ว่าตรงตาของเขาเนี่ยจะดำแดงอ่ะ แล้วก็มีคล้ายๆกับเป็นลำโพงของ ไอ Cinema Man นะฮะ เฮ้ยแล้วแขนเป็นไรอ่ะ อ๋อ แล้วก็มีไอ้ตรงเป็น เหลืองๆด้วย ยิงแล้วก็ ไม่รอดครับ แล้วก็ออกมาเป็นลาสทีวีแมนนะฮะ จะสังเกตได้ว่ารอบนี้ลาสทีวีแมนไม่มีไอ้ตรงที่แบบเป็นห้าหัวนะฮะ เขาน่าจะเก็บไว้ในด้านหลังของเขานะฮะ แล้วสปีกเกอร์แมนนี่คือแบบเก๊กหล่อแป๊บไม่ได้โผล่มานาน Cameraman ก็มองด้านหลังนะฮะ ไททัน Cameraman นี่คือแบบ โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย อย่างนี้ต้องต่อยสักหน่อยสักทีแล้วมา เป็นอันจบไปนะฮะ ผมคิดว่านะครับในตอนหน้าเนี่ยมันน่าจะสนุกแน่เลยอะ่ะ จู่ๆไซแอนก็กลายเป็นยักษ์ใหญ่เฉยๆเลยอะ่ะ แต่ผมยังไม่เข้าใจนะ มันคุยอะไรกันอะ ผมไม่มั่นใจว่ามันทำอะไรกันอ่ะเหมือนมันพยายามหักหลังหรือเปล่าอ่ะผมไม่เข้าใจอ่ะ สุดท้ายมันก็จะจัดการเราเนี่ยโอ้โห แล้วเราก็เลยสั่งลานะฮะโป้ง ไม่เข้าใจจริงๆอ่ะ เหมือนเราเป็น เหมือนตัวละครใน POV ในครั้งนี้ก็จะเป็นเหยื่อล่อนะฮะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าไอตัวเนี้ยทำไมมันถึงทำแบบนี้ไอตัวเนี้ยไอ UFO แล้วก็ไอตัวอีกตัวเนี่ย อ๋อหรือว่าไอ G-Man เนี่ยมันจะยิงไอตัว UFO หรือเปล่ามันก็เลยจำเป็นที่จะต้องไอนี่มันก็เลยจำเป็นที่ต้องมาช่วยนะฮะ แล้วก็ G-Man ก็แลบลิ้นออกมาเหมือนกับโดนทำอะไรบางอย่าง <coughs> คิดดีไม่ได้เลยนะฮะ แล้วจะโดน UFO ยิงสอยปากแล้วนะแต่ว่าไซแอนก็โผล่มานะครับซึ่งโผล่มาได้โคตรเท่นะครับแล้วก็โคตรน่าสงสัยว่าทำไมตาของเขาเป็นอย่างนั้นนะฮะ แล้วก็ไอ้พวกนี้ก็แบบโอ้ยหนีก่อนดีกว่าผมไม่อยู่แล้วครับ ยิ้มหน้าแป้นเลย แซส แล้วก็มันหันมามองที่เราแล้วก็ ไม่รอดครับผมปัง ก็อยากรู้จริงๆนะ สุดตาพระภูมิอยู่ไหนอ่ะ แล้วเมื่อกี้ฉากเมื่อกี้นะคะจะมีการพูดด้วยนะ โอ้ไม่มาฟังกันหมดเลยทั้งแก๊งนี่หว่า <laughs> โดนตบแน่ จะสังเกตได้ว่านะในฉากนี้เนี่ย ปึ๊บเดี๋ยว ผมเหมือนเห็นอะไรบางอย่างน่าสงสัย ไม่มีนะ มันก็ไม่มีอะไรน่าสงสัย เอาเป็นว่าในคลิปนี้ถ้าผมหาดาฟากูไม่เจอจริงๆนะ แต่ฉากที่ทีเด็ดที่สุดก็คือแบบไซแอนโผล่มา คือแบบมันตึงเกินอะไซแอนโผล่มาเลยอะ แต่คุณได้ก็หนีบิดตึงๆเลยนะฮะไม่มั่นใจเหมือนกันเหมือนไอจีแมนมันแบบมันจะแบบหัวร้อนนะที่บอกว่าไอ UFO ไม่สามารถทำตามภารกิจที่ไอจีแมนมันบอกไปได้มันก็เลยยิงไอ UFO ทิ้งคาหนังคาเขาตรงนั้นเลยนะฮะ แล้วก็มันจะมีอีกตัวเป็นตัวอะไรไม่รู้ที่มันเหมือนจะแบบมันดูดแม่เหล็กตรง G-Man อะทำให้ G-Man โอ้ยเจ็บเว้ยเจ็บเจ็บ แล้วก็ดีที่ไซแอนมันโผล่มาทันเนี่ยไอตัวเนี้ย จะสังเกตได้ว่ามันมีแขนตะขาบนะ แต่มันไม่มี rocket นะดิ หรือมันอาจจะเป็นตัวบินได้ก็ได้นะทุกคนใครจะไปรู้ล่ะ แถมมันมีคือแบบมันมีลำโพงของไททันซีนีมาแมน มันไปเก็บมาแล้วคือทำไมมันตัวใหญ่ขึ้น อันนี้ผมสงสัยก็คือทำไมตัวมันใหญ่ขึ้น ไม่รู้สิครับ เอาเป็นว่ารอติดตามตอนที่ 61 เลยแล้วกัน ผมพร้อมรอดูแล้ว เต็มที่นะครับ อยากดูแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ ขอโทษที่ตอน 59 เนี่ยผมลงไม่ได้จริงๆนะฮะ ตอนที่ไอ ซีซั่นที่ 13-19 ผมลงไม่ทันจริงๆนะครับ ผมขอโทษด้วย เดี๋ยวผมค่อยลง delay ย้อนหลังให้นะครับ เอาเป็นว่าไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ สำหรับวันนี้ ไปก่อนครับ บ๊ายบาย